สวัสดีครับผม สวัสดี FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮง ม่วนชื่นมหาเฮงภาพมวลครับ เอาวันนี้มาตามตัวเลขแนวทางหลวงพี่เต่าสายเขมรครับผมเนาะให้มาต่องวดพี่น้องจำกันได้ไหม เนาะ6393กัน67เพิ่นว่า เนาะ6393กัน67ล่างอย่างเดียว เด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้เป็นอีหยังพี่น้องมีข่าวด่วนครับผมเนาะรอติดตามเนาะใครอยากได้3ตัว รอติดตามอย่าพลาดเด็ดขาดครับผม ฮะ เนี่ยนะ มาจะใส่ล่ะ
อืม มาไอ้ล่ะพี่น้อง
มาใส่ล่ะ
ก็ยกเพอเวอร์มากันพี่น้อง
ฮะ ฮะ
ไปแล้วไปแล้วสามตัวสามตัวไปแล้วสปป
ชอบ
อ่า โอ้
นี่เขาไฟหรือเปล่าเนี่ย
อ่านั่งเอาเหรอพี่
อืม
สปปนั่นเห็นบ่นะ
อืม
โอ้
892ไปละ
92
กุมารเด้กุมารเนี่ยกุมารเนี่ย
โอ้
กุมารมาให้บ่ค่ะ
เนี่ยกุมาร
อืม
ไปหมดแล้ว
ฮะ
ไปหมดแล้ว
ไปเบิดแล้วไปไสหลวงพี่
โอ้ย ไปสปปหมดเลย
โอ้โตตั้ม
ไปกำแพงมากลมหมดเลย
โตโดดน้ำ
เมียน
6393
ไปหมด963ก็ไป
963ทั้ง3ตัวเลย
สามตัวเลยโอ้คักบ่
ไปเมื่อแล้วเต้
หมด
อ้าวชุดตัวกระโดดน้ำพี่น้องชุดโตตั้ม
เรียนสถานเต้าละบัดนี้สิโดดบ่ได้สงน้ำมาเป็นอาทิตย์แล้วดิ
โอ้เหลือแต่หลวงพี่เต้าสิโดดบาดนี่
เหลือ
โอ้ไปเมื่อแล้ว9363ตัวกัน67บ่เมื่อนั้น
เหลือแต่67น่ะ
เหลือแต่ 67ที่ยังบ่ทันได้ออก
เหลือแต่67
แม่น
เอา
เหลือแต่ตัวกัน
เหลือ
บ่น่าสิกำเนิดเกิดขึ้นมากันเลยนะ ก็กันไว้กันอีหลีนะ
กันบ่ได้ออกค่ำ
กันบ่ให้โดดน้ำ
มีตัวที่เหลือได้ไปหมดแล้ว
หนาวชุดตัวต่ำชุดตัว โดดน้ำพี่น้องไปมาแล้ว
โดดไปเบิดแล้วโดดไปเบิดแล้ว
โดด
โดดไปเบิด
เนี่ยโอ้
เป็นจังไดชุด3ตัวว่าตั้งใดก่อนหลวงพี่นัดตั้งใดก่อน
วันที่8เด้อเอ้ยบ่แม่นวันที่8ขึ้น8ค่ำ วันเสาร์วันเสาร์
วันพระที่จะถึงนี้
แม่น
วันเสาร์ที่จะถึงนี้
แม่นเดี๋ยวจะพาขึ้นไปตั้งเทิงหมดละ
ขึ้นไปในดอน
แม่น เดี๋ยวเอาต้น ไม้เอาต้นสาระขึ้นไปปลูกให้เพิ่นนำ
ครับผม
ครูบาอาจารย์เพิ่นให้มา
ทางฮอดแล้วบอกหลวงพี่
ไปฮอดแล้ว
โอ้ยขึ้นไป ถางอยู่แปลนเตือนแล้วน้ำมันก็ไม่เอาออกหมดแล้วดิ
โอ้ทางสะดวก
แม่น
เลยเพิ่นมาหาบ่เพิ่นมาฝันบ่
มา
ฮะ
มาอยู่ เพิ่นต่อจะลงอาจารย์ก็บอกว่าเพิ่นต่อจะลงแล้วปู่อยู่นี่
โอ้เพิ่นมาหาอยู่หลังจากทางไปฮอดเพิ่นแล้ว
แม่นเพิ่นต่อที่ลงเพิ่นต่อที่ลงแล้ว บ่
โอ้
ทันได้เพิ่นลงบ่ทันได้นั่น
โอ้เพิ่นอยากเข้าแล้ว
แม่นเพิ่นจะ
เพิ่น
ต่อแล้วเพิ่นนั่นแล้ว
แต่ว่าหาได้ฮอดเวลา
แม่น
อืม ที่ขอชุด ตัวสูงบ่ติ
แม่น
ชุด3ตัว
สิขอปัจจัย มีหน้าที่สร้างอยู่นะ
โอ้ งวดนี้
แม่น
โอ้มีงานสิเฮ็ดสิสร้างแล้ว อ่า
สามตัวแตกเลยผม
อ่า โอ้ดอนนั่นเต้หรือพี่
ดอนพูดพี่น้องเห็นว่าเพิ่นหันหน้าไปทางดอนเพิ่นพูดจะให้ดูดอน
แม่น
แต่ว่าบ่ทันได้ฝันบ่หลวงพี่บ่ทันได้ฝันบ่ทันได้หยังบ่
เอ้านั่นว่าทาง
ฮะ
บ่ก็ว่าทางไปหั่น บ่คิดเลยว่าที่ไปทางก็ไปบูไปพ้อจอมปลวกใหญ่อยู่หั่น
มีจอมปลวกอีกบ่ค่ะ
ใส่อีกอ่ะ
นั่นเด้อยู่หมู่มุมทางน้ำนี่อยู่มุมนั่น
มีไส
โอ้
พอไป ออกมาพอหอนยามมันขึ้นมันออกมา ตะเวนตกดินแล้วเด่นนะมา
อ่า
อืม
ออกมาเกือบทุ่มแล้วออกมา6
ค่ะ
โอ้ออกมาจากทัน
โมงมันมืดแล้วนะแม่น
อ่า
ก็กับแก่ตัวเก่าห้อง
ห้องอีกแล้ว
กลับแก้ห้อง
แม่น10เที่ย
ห้อง10
โอ้
90
ห้อง10เที่ย มื้อนั้น
ตัวนั้นบ่ธรรมดา
ยังบ่ ย่างมาบ่ ซุ่ม มาซุ่มบริวารไปหาย่างมาเล่น
อ่า
บ่ทันโดนกับแก่กับห้อง
อืม
เอาแล้วเด้อทักอีกแล้วบ่ทักอีกแล้ว
อ่า10เที่ยเตี้ย
ห้อง10เที่ย
อืม โอ้
โอ้ก็ตั้งแต่มาอยู่นี่นั่นน่ะก็ต้องแม่นหัวตั้งแต่ได้ยินเสียงกับแก่ห้องสองเที่ยก็ยังว่าเที่ยวก่อนที่บอกกันดีแม่นบ่
ค่ะ
ครับ
เออนั่นน่ะยังพากันเด็กไปกินขนมอยู่นี่
โอ้ อ่า
อันนี้ก็เพิ่นก็ห้องเพราะว่าไปทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็กลับมา
อืม
เพิ่นก็ห้อง
อืม
อีกสองห้อง10เที่ย
มา อ่า เลิกดีแล้วบ่
ดีถือว่าดีเลยล่ะประทักจังซี่
อืม อืม มากดรอ
แต่ว่า อาจารย์ คือตึงฟ้าแต่สามสูง สามสูงนั่นจะพาขึ้นไปเอาตึงพุ่น
อ่า
ตึงผู้พุ่นตึงโน่นนอนพุ่น
อ่า
นั่นล่ะ
สามตัวรอติดตาม
แม่น
แต่ว่าสองตัวตับนี้ เนาะตามไม่คือเก่า
ยังอยู่คือเก่าบ่ค่ะ ของหลวงพี่เก่าอยู่
6393ตัวกัน67
มันเอาเพิ่นเรือตัวใดเพิ่นเรือตั้งแต่6 7ตัวเดียวบ่แม่นบ่
ครับผม
ก็นั่นล่ะก็ตีลังกาไป
67โอ้ 6797อ่ะ
จำนั่นตัว
ตีลังกาไว้จักหน่อยได้เต้
โอ้
เนี่ยเขียนเพิ่มจักหน่อยพี่น้อง
อ่า
แม่นอยู่มีแต่บ่มีแต่อันนี้บ่มี
มันสิให้ตีลังกาคือจังเลข69บ่มันตีลังกาบ่ได้ดิมันก็สิไป9966มันสิไปอีกล่ะ
อืม อืม เอาชุดตัวต่ำเหลือ6797ที่ยังไม่
เจ้าอื่นโดด
แม่น
อ่า
น้ำหมดแล้วเพิ่นว่า
อืม
ไปเบิดแล้วเห็นบ่
อืม
บ่ได้ตกกันน้ำไทย
อืม
กันไว้67เลยโอ้ย เหลือตัวกันไว้เป็น
อืม ก็คือวันเสาร์ ที่จะถึงนี่จะทำพิธีขอ
แม่น ที่ขอส่งท้ายปี
อ่า
ขอโชคเลยโอ
ขอโชค้ส่งท้ายปีเด้อปู่เอ้ย
อืม
บอกแต่ว่าบอกจุดธูปบอกเพิ่นแล้วล่ะเมื่อคืนนี้ก็ได้
โอ้วันเสาร์ที่27
ทำ เหมือนวันเสาร์จะถึงนี่
อ่า
วันพระขึ้น8ค่ำ
ครับผม
8ค่ำเดือน ยี่เดือนอ้ายตัวเดือนสอง
อืม เอาจะทำพิธีขอชุด
ส่งท้ายปีบ่
ส่งท้ายปี
ชุดสามตัว
ตัว3ตัว
ออกปีใหม่ไปเลย
อ่า
แม่น
อ่า
ขอส่งท้ายปี
ครับผม อืม อืมเอา
ขอส่งท้ายปี
แจ้งข่าวให้ทราบพี่น้อง
แม่น
เนาะ
อันมือนั่นขันขับฟัง มันมีตัวใดแน่ล่ะวังหนึ่งนี่
อ่า
มี61ติ
อืม
ข้ามฟัง
อืม
มี61กับ6หยัง
อืม
โอ้ตาก็มึนบ่ขึ้นอีกแล้ว
นี่81กับ62สิเหลือ
นั่นน่ะมันอยู่หั่นล่ะนั่นน่ะมันมีมัน
อืม
ให้ว่าฝากข้ามโค้งไว้น้ำพร้อมเลย
อืม
เอาก่อนที่จะไปถึงวันเสาร์
นะ
เดี๋ยวจะเขียนให้ข้ามโค้งไปก่อนเลยแ
แม่น
อื
สดงว่า
ม
แปดตัวมันออกเอาออกแล้วเหลือแต่802แล้ว8162ตัวนี้00บ่เอามานำตีนี่คือเมืองเกิงอยู่
อืม
ว้า
กุมารให้วะติหลวงพี่
<laughs> กูม่านให้เนาะ
มันไม่มีเลี้ยงแนวสี่ศูนย์เว้ย
อีบ่มีแนวศูนย์ก็เลยบ่ต้องออกมาพี่น้องอย่าเอามา
แม่นบ่ใช่ก็ถือเสียเราต้น
อืม
บ่พก
เออ
เสียก็มา
บ่พกอยู่นี่
เออเออ
จะว่าวางไว้
แสดงว่าบ่มาศูนย์ไม่มาเอาเหลือแต่เอาน้อยๆละ
อ่า เอา ขามโค้งไปฝากต้อน
ข้ามโค้งน้อยๆเดี๋ยวจะสรุปให้เดี๋ยว
พ่อแม่พี่น้องพร้อม เนาะ ก็คือวันศุกร์ที่จะถึงนี่แหละ
81กับ62
อ่า อ่า
แบบ
เดี๋ยว
ฮะ นี่ก็81
81กับ62เจ้
มันเหลือตัวใดได้โอ้ยเนาะ
มันเหลือ 81กับ62แล้วมันทันได้มาไหม ตัวมึงนี่นี่อันนั้นมันก็มาแล้วเด้ 92
กับ6 กับ61บ่แม่นบ่
61คือบ่เห็น อยู่ใส่61เขามีดิ
อืม
นี่แต่ 62ตัวนี้ก็81นี่นี่
อืม
โอ้ตาแม่
อืม
ตาค่อยสิดีบ่ได้ว่าตาโตดีกูมือตาบ่ขึ้นอีกแล้วนี่ โอ้81เว้ยโอ้มันมาแต่ไส61คั่นน่ะ
นั่นสงสัย
เอานั่น
เอาสุด81กับสุด062เลยนะ
นั่นเห็นบ่พี่น้องเอาข้ามโค้งพี่น้องบ่หลายดอก
อ่า อ่า อืม
คุณ
เอาฝากขามโค้งไปสักก้อนซ้ำฮอดมือวันที่
หาทุน
อ่า
กาวันศุกร์ไงข้ามโค้งวันศุกร์แล้ว
ฮอดวะอ่า
นั่นล่ะ
กาข้ามฟังอีกวันเสาร์
อ่า
แม่น
อ่า
ครับปีใหม่พร้อมเลย
อ่า
วันเสาร์
เอา นั่นแหละประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะแจ้งข่าวให้ทราบ เนาะสำหรับข้ามโขงวันศุกร์แนวทางของพี่เต่า เดี๋ยวจะเขียนให้ครับ
เดี๋ยว81กับ62 802ก็มาอยู่บ่ค่ะ
อืม
802มาบ่
อืมเออ
เป็นวันศุกร์ที่อะไรพี่น้อง26
อืม อืม
ศุกร์ที่23 24
กุมันให้ไว้ว่าติหลวงพี่
แม่น
อืม
น้องหิ่งหิ่ง ชื่อหิ่งหิ่งดิ
อืม
มันไม่สิหิ่ง
อืม
มันอยู่ทางในพุ่น น้องมันมี
อืม
อืม
หิ่งหิ่ง
อืม
หิ่งหิ่งนี่อยู่นำผมนี่
ให้81กับ862นี่บ่
อืม
แม่นผมอยู่ตรงผมบ่นอนผมเนี่ย
อืม
อันสองตัวหนึ่งอันมันมีอยู่ห้องพัก
อืม เอาก็เอาไป เล่า ก่อน
อืม
แคปหน้าจอพี่น้อง ชุดต่ำเล่าหลวงพี่เต่า
แม่น นั่นล่ะ
81กับ 62
อืม
วัดศุกร์นี่เด้อ
วันศุกร์ข้ามโขง
8162
ค่ะ
เนาะ ก่อนจะ วันเสาร์เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
วันเสาร์ใครที่รอชุดสูง
ชุดตัวสูง
หรือจะมาเหมือน145541ไหม
เอานี่แหละพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดตัวต่ำเหลือ6797
เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวให้ดูก็ได้เดี๋ยวจะว่าเห็นก่อน
เหลือ6797พี่น้องที่ยัง
เพราะว่าอันมือนั้นเขียนไว้ให้ตา
อืม
67แล้วมือนี้กันขึ้นมาอีกเพราะว่าเพิ่นว่าเต้นลงน้ำบัดแล้ว
อืม
ลงออกจากคลองบัดแล้วว่าซั่นเด้
อืม
เดี๋ยวหาก่อนพี่น้อง
อืม
อ่ะนี่หลวงพี่เต่า
อืม
นี่
อืม
นี่แอดเขียนเมื่อกี้นี่
อืม
ส้มนี่เต้นลงน้ำหรือบ่หลวงพี่ บ่ขึ้นมาอีกบ่เต้นขึ้นมาอีกบ่
อืม
บ่
ฮะเต้นไปแล้วลงไปเลยบ่
บ่เห็น มีจัดเลย
มิดประสานพี่น้องเอานี่เหลือตัวนี้พี่น้องที่บ่ได้เต้นน้ำมู
อืม อืม
เนี่ย กับนี่
อืม แม่นนั่นล่ะอืม
อืม
แต่ยังไม่วงเดี๋ยวลอยมันเสา
อืม อืม
สิมาครบเลยทั้งชุดสูงแล้วก็ชุดต่ำสิสรุปให้มือนั่นพร้อมเลย
อืม อ่า อ่า
หาไปหาสลากกินแบ่งไว้พี่น้องนี่หาเก็บไว้
ประมาณนี้
ซุปนี้
อืม
เต้นลงเบิดแล้ว
อืม
อืม
เอาแคปหน้าจอพี่น้อง
963ว่าติ
เออ
63ไปหมดแล้ว93ก็ไป
เออ
ไปเบิดแล้วเพิ่นว่าเต้นลงน้ำเบิด
อืม
99ก็ไป
อืม